จากโจทย์นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยก็คือ ตรงนี้ จากสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d จะได้ 101 เท่ากับ 1 บวก n ลบ 1 คูณ 5 101 ลบ 1 จะเท่ากับ n ลบ 1 คูณกับ 5 ข้างนี้ก็จะเหลือ 100 ส่วนข้างนี้ก็เหลือ n ลบ 1 คูณ 5 เหมือนเดิม ทีนี้ n ลบ 1 จึงเท่ากับ 20 n เดียวจึงเท่ากับ 21 นะคะ ทีนี้จากสูตรอนุกรมค่ะ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ 2a 1บวก n ลบ 1d Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ a 1บวก an แทนค่านะคะ Sn เท่ากับ 21 ส่วน 2 คูณกับ 1 บวกกับ 101 จึงมีค่าเท่ากับ 100 ขออภัยค่ะ 1071 ก็คือคำตอบของเราก็คือข้ององูนะคะ